สวัสดี สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะอยู่ไทย อยู่ลาว อยู่ต่างประเทศจ้า ลาพาเข้าสวนครัวน้อยอีกแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากฝนตกเนาะค่ะเนาะ ฝนตกลงมาซุ่มเย็น ผักอีตู่ก็งามงามค่ะพี่น้อง อาหารว่ามันสิตายแล้งเนาะค่ะเนาะ งามคักค่ะพี่น้อง ผักอีตู่ บ่ได้ฉีดยาเด้อค่ะพี่น้อง เวลาปลูกผักบ่เคยฉีดยาเนาะค่ะเนาะ งามคัก อือคือเลยค่ะ เขือกำลังออกดอกค่ะ แล้งๆ บ่มีหยังออกดอกเลยค่ะพี่น้องจ๋า อิหยังก็บ่เป็นหน่วยเนาะค่ะเนาะ แล้งแฮง มะละกอกำลังงามค่ะ แดดแอมแจ่มไปเลย หนึ่งแหน่ค่ะพี่น้อง งามค่ะ ตอนอยู่ใกล้ๆ แวะมาเก็บไปกินได้นะคะ กินบ่ทันค่ะ เฮียนใดก็อือคืออยู่เนาะค่ะเนาะ ถืกฝนใหม่ค่ะพี่น้อง เอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนคัก ว่ามันสิตายแล้งหมด พอฝนมาเขียวอือคือเลยค่ะ ผักอีตู่ ออกบักหุ่ง งามค่ะ เดี๋ยวเขามีเวลาเอาหญ้าออกให้เนาะค่ะเนาะ นี่กำลังลงไฮ่ลงนาอยู่ค่ะพี่น้อง ผักขม เก็บไปลวกกินกับแจ่ว <laughs> เสี้ยนท่อประดา ว่ามันสิบ่ยังค่ะพี่น้อง เบิ่ง ฝนมาแตกยอดออกใหม่แล้ว แดดแอมแจ่มแต่เช้าเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ คักเลยพี่น้อง ผักอีตู่ นี่ปลูกแล้วค่ะ เม็ดมันหล่นลงค่ะพี่น้อง พริกค่ะ แล้งบ่ยอมออกหน่วยเลยค่ะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายค่ะเนาะ พาเข้ามาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน งามคัก ผักอีตู่งามๆ มะละกอ จ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ค่ะ คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า